มื้อนี้ขอเสนอเมนูแจ่วฮ้อนจ้า
To je hrozně.
น้ำจิ้มแจ่ว เฮาก็สิอุเพี้ยก่อนเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงชูรส ใส่พริกผง หั่นหอมต้นใส่นำเด้อจ้า ใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอมลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้า เสร็จแล้วแจ่วเพี้ยเฮา น้ำซุปใส่ข่า ตะไคร้ ใส่คนอร์ ตักแจ่วเพี้ยใส่นำจักสองช้อนเด้อจ้า เมนูนี้ก็แซ่บบักคัก